<laughs> มานั่งขอกินอย่างกับเด็ก เออเขาจะปอกให้ โอ้โห <laughs> เออ มานั่งจะขอ
ต่อกันเพื่อปอกก่อนจ๋อเออเรียกปอกให้เออเอาปึ๊บเออ
เออ เออ เอาปากคาบเลยนะ ไม่ยอมเอามือจับนะโอ้โห
อืม
หวานหวานๆฉ่ำๆไอ้จ๋อไอ้จ๋อนะ
เดี๋ยวปอกเปลือยพร้อม
อิ่มแล้วห้ามยิงฟันนะ
อ่า
ปอกเปลือกมะละกอให้พร้อมอ้าวไม่ต้องคนนั่งทาอืมกินลูกกินเออเออ
เออ
แต่ลำโพงมึงก็อย่าไปกัดนะ
พี่มาร์คให้เงินเดี๋ยวจะซื้อไก่ KFC มาให้กินนะ
เออ
จ๋ออยากกินทุเรียนเหมือนกัน <laughs> เล่นของแพงด้วยจ๋อ
เออปอกเปลือกก่อนเออปอกเปลือกก่อนจ๋อ
โอ้นั่งรอดูนั่งรอ
อ้าว
โอ้ย อ่ะอ้ำ
ปึ๊บเอ อป้อนหัวน้ำมา
โอ้ ย
อึ๊บ
อ้ำ
เออ ปึ๊บบอลในมือเนอะ
โอ้ย โอ้ยยังไงป้อนเด็กกินเว้ย โอ้
ปึ๊บ
อ่ะเออ
เริ่มจะอิ่ม
อืม
เริ่มจะอิ่มแล้ว
เอาเริ่มจะอิ่มละสักพักก็ยินฟันละ
กินลูกกินเออ
อืม
มะละกอสุกของหมักเอา
โอ้ยอดเอายอดเอาเลยเว้ยเออเอา
อืม
อืมว้ามองหน้าไปเกื้อแล้วเว้ย เอาละเล่นแล้วไอ้ยานึกว่าจะเล่นลงไปเกื้อซะแล้ว
โอ้ ย ไปใส่ละ
โอ้อิ่มแล้ว อิ่มแล้วจะยินฟันให้ก่อนเว้ยก่อนไป